เหมือนถ้าไม่มีตรงนี้ก็แย่เหมือนกันค่ะเพราะว่ามันจะไปต่อยังไงในขณะที่ธุรกิจมันไปได้แต่เราไม่มีเงินทุนที่จะลงทุนแล้วไทยเครดิตก็เป็นส่วนหนึ่งที่มองเห็นความสำคัญตรงนี้เราขอบคุณมากจริงๆนะขอบคุณด้วยใจจริงๆเลยที่มาช่วยเราทำให้เราสามารถไปต่อได้ สวัสดีค่ะชื่อภารดีวิจิตรองค์การนะคะเป็นเจ้าของร้าน S MAX ค่ะร้านของเราก็คือจะมีสินค้าเกี่ยวกับเรื่องตู้ control นะคะแล้วก็ระบบไฟฟ้าระบบอัจฉริยะแล้วก็ชุดนอนนาโซลาร์เซลล์ค่ะ อย่างชุดนอนนาโซลาร์เซลล์ตัวนี้ค่ะก็คือว่าเราใช้แผงโซลาร์เซลล์ที่ใช้ไฟฟ้าจากแสงแดดนะคะแล้วก็พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่สวนพื้นที่ไร่พื้นที่นาที่ไม่มีไฟฟ้าใช้เราสามารถนำตัวนี้เข้าไปใช้ในสวนในไร่ในนาได้คือเราติดสปริงเกอร์เสร็จปุ๊บเรารีโมทก็คือสามารถที่จะให้ระบบน้ำเนี่ยลดน้ำในสวนในไร่โดยไม่ต้องใช้แรงงานคนนะ อันนี้ก็จะเป็นการประหยัด นะคะประหยัดทั้งคนประหยัดทั้ง การลงทุนแล้วก็ประหยัดไฟฟ้าอะไรต่างๆตรงนี้ด้วยจริงๆแล้วเรามีแนวคิดที่จะพัฒนาเรื่องผลิตภัณฑ์นี้ที่จะไปช่วยลดมลภาวะทางสิ่งแวดล้อมดังนั้นเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นก็คือต้องลดมลภาวะตั้งแต่ต้นทางมันก็จะเกิดประโยชน์ลดการใช้เรื่องทรัพยากรลงไปได้มากค่ะ คือแม่เราเป็นคนในชนบทภาคเหนือนะคะก็อยู่กับวัดท่านก็อยู่กับสิ่งแวดล้อมเข้าป่าหาเห็ดอะไรต่างๆนะคะแล้วก็ส่วนพ่อเราก็คือเป็นคนจีนครอบครัวก็จะเป็นวัฒนธรรมแบบใหญ่ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันในหมู่เครือญาติในหมู่สังคมดังนั้นเนี่ยเมื่อมีครอบครัวแล้วมาเลี้ยงดูลูกเนี่ยก็คือสิ่งเหล่านี้ก็ได้รับการถ่ายทอดมา มัธยมปลายนะคะก็คือเพื่อนก็อยู่หลายโรงเรียนเนาะเคยเรียนประถมด้วยกันเนี่ยเขาก็เลยชวนตอนนั้นเขามัธยมก็ชวนกันว่าไปไหมมีค่ายเยาวชนไป เลี้ยงเด็กไปสอนน้องเรียนวาดรูปไปสอนน้องออกค่ายกิจกรรมอย่างเงี้ยเราก็ไปที่สุรินทร์จากนั้นพอเราเริ่มเห็นวิถีชีวิตความแตกต่างระหว่างคนเมืองกับคนชนบทตอนนั้นเราก็เริ่มเรียนรู้แล้วมันเกิดความแตกต่างจริงๆเด็กไม่มีสมุดเด็กไม่มีดินสอจะวาดรูปอะไรเงี้ย เราก็ทำไมคนเมืองมันมีเยอะเยอะมากจนคนในชนบทไม่มีเลยเสื้อผ้าน้องก็ขาดลุ่งลิ่งลิ่งอะนะ เราก็เอาไปแจกรวบรวมกันไปแจกมีตุ๊กตามีหนังสือมีดินสออะไรต่างๆเนี่ยค่ะอันนี้เป็นจุดเริ่มแรกที่เราเริ่มเห็น จริงๆอ่ะเขาเป็นประธานชมรมอนุรักษ์อยู่แล้วเขาเป็นนักสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วแต่ว่ามีฐานก็คือวิศวกรเราก็เลยทำโปรเจกต์ที่โปรเจกต์ในโครงการนะคะแล้วก็ทำการ ของบประมาณจากกองทุนสิ่งแวดล้อมต่างๆเราก็เลยมองว่าทำไงที่จะไปเสริมอาชีพเขา ไปทำให้เกิดการรื้อฟื้นทำเรื่องฐานอาชีพทอผ้าฟื้นฟูเรื่องทอผ้าให้สืบสานภูมิปัญญาระหว่างคนแก่กับเด็ก นะให้ฟื้นอาชีพพวกนี้ให้มันยังอยู่แล้วก็มีการฟื้นฟูเรื่องถอดองค์ความรู้เรื่องคนก่อคามคนตีค้องซึ่งมันเป็นองค์ความรู้ท้องถิ่นแถวนั้นนะแล้วก็มีพวก เกี่ยวกับเรื่องของต้นไม้การเรียนรู้เรื่องป่าบุ่งป่าทามพืชสมุนไพรต่างๆเพื่อพยายามจะรื้อฟื้นขึ้นมา มันเพลินเนาะ คือเรารู้สึกว่ามันเหมือนห้องเรียนขนาดใหญ่ที่เรียนรู้เมื่อไหร่ก็ไม่จบสักทีอ่ะได้วิชาหมักปลาร้าได้วิชา ทอผ้าได้มหาศาลฮะ ภูมิปัญญาที่มันยังชีพได้อ่ะ คือจริงๆแล้วคนที่เราไปทำงานด้วยคือชาวบ้านชุมชนเขาคือครอบครัวจริง เพราะว่าเรา ภาษาอีสานก็คือยังเบิ่งแยงกันยังติดตามข่าวคราวกันยังส่งของให้กันเวลาเขามาเขาก็หิ้วข้าวมาฝาก เอาปลามาฝากเงี้ยค่ะปลาตากแห้งอ่ะ แล้วก็เวลาเราไปเราก็ซื้อของไปฝากก็ไปเยี่ยมเขาก็มีความสุขมากเราจะต้องมองเราต้องเลือกเลยว่าเหมือนลูกเราเข้าโรงเรียนเนี่ยเอาง่ายๆเราต้องเลือก10โรงเรียนขึ้นเพื่อที่จะดูว่าโรงเรียนไหนดีที่สุดสำหรับลูกเราฉะนั้นถ้ามองชุมชนเหมือนครอบครัวเราก็จะเลือกไม่ต่างจากตรงนั้นเลย ค่ะก็คือเราอยู่วงการอาสาสมัครมาเกือบ20 ปีเนาะที่ออกมาจากวงการนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นเพราะว่า ตอนนั้นเนี่ยเราเริ่มมีน้องเราก็เลยมองว่าพื้นฐานของ สังคมก็คือการสร้างครอบครัวดังนั้นเนี่ยเมื่อเราทำงานสังคม แล้วมาระยะ พอสมควรขึ้นข้อชีวิตเนี่ย เราก็จะต้องมาสร้างฐานครอบครัวให้กับครอบครัวของตัวเองเพื่อที่จะเป็นแรงอีกส่วนหนึ่งของสังคมฮะ เพราะว่าเรามองว่า ทำยังไงก็ได้เราไปอยู่ส่วนไหนของสังคมก็ได้แต่ถ้าเรามีวิธีคิดที่จะช่วยเหลือสังคมเนี่ย แล้วทำให้เกิดมลพิษน้อยลงซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราก็ มองเห็นแล้วว่า ปัจจัยเสี่ยงของการทำลายสิ่งแวดล้อมเนี่ยสภาวะแวดล้อมโลกร้อนเนี่ยเราเห็นแล้ว ดังนั้นเนี่ยไอ้ตัวเนี้ยไม่ยากเลยค่ะที่เราต้องเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องมาช่วยเหลือสังคมสิ่งแวดล้อม จริงๆแล้วระบบของสามีเนี่ยที่เขาเป็นวิศวกรเนี่ย เขามีระบบองค์ความรู้ของเขาก็คืออิเล็กทรอนิกส์ไฟฟ้าและสื่อสาร เขามี3องค์เนี้ยองค์ประกอบความรู้เรื่องโน้ตฮาวเนี่ย ฉะนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่สร้างนวัตกรรมได้เก่งมากก็เอาตั้งแต่เอาง่ายๆตัวเนี้ยสวิตช์แสงแดด หมายว่าเราไปติดตั้งตามโคมไฟหรือระบบไฟเนี่ยกลางคืนก็คือจะเปิดแสงสว่างเองไม่ต้องเปิดปิด ตอนเช้าเขาก็จะดับเองอันนี้ก็เป็นอันนึงเนาะ ส่วนอันนี้จะเป็นพวกแบตลิเธียมที่แบตรถยนต์ไฟฟ้าไม่เกิดมลพิษเนี่ยสามารถเอากลับมาใช้ใหม่ได้ อันนี้คือแบตไฟฟ้าที่เขาใช้ในรถยนต์ทั่วไปอันนี้คือเราก็มาใช้กับรถยนต์ได้แล้วก็พวกตู้ที่เห็นด้านหลังก็ทำเพิ่งส่งไปล่าสุดเขาก็สามารถที่จะไปลด ทำระบบรดน้ำตามโซน4โซนซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเขาจะ นำไปแนะนำกับชาวสวนชาวไร่ต่อว่ามันสามารถช่วยได้จริงอะ เราสร้างนวัตกรรมร่วมกับลูกค้า ทำให้เกิดความพึงพอใจและการใช้งานได้ผลจริงๆ ส่วนหนึ่งที่เราต้องขอบคุณไทยเครดิตด้วยส่วนหนึ่งก็คือไทยเครดิตเนี่ยเหมือนต่อลมหายใจให้เราสามารถที่จะเดินต่อไปได้เพราะว่าที่ผ่านมานี่ต้องยอมรับว่ามันเกิดวิกฤตจริงๆเพราะว่าโดยสถานการณ์ความไม่นิ่งทางการเมืองเองก็ดีหรือสถานการณ์โควิดเองก็ดีเนี่ยในส่วนของเราที่มันเป็นธุรกิจระดับกลางเนี่ย มันได้รับผลกระทบมากแล้วมันไม่มีเงินทุนไหนที่มันมา support กับระบบฐานเศรษฐกิจแบบ SME แบบพวกเราเลย นะคะก็ต้องขอบคุณไทยเครดิตมากๆเลยค่ะแล้วไทยเครดิตก็เป็นส่วนหนึ่งที่มองเห็นความสำคัญตรงนี้เขามองว่าธุรกิจเราไปได้คือเขาลงพื้นที่เขามา survey เขาเหมือนเก็บข้อมูลอะ เก็บข้อมูลเหมือนเชิงวิจัยเลยมากัน 3 4 5 ทีมเนี่ยเขามองว่ามันไปได้เขาก็เลยให้ แล้วทีมงานน่ารักมากทุกภาคส่วนเลยเราขอบคุณมากจริงๆ นะขอบคุณด้วยใจจริงๆเลยที่มาช่วยเราทำให้เราสามารถไปต่อได้
ธนาคารไทยเครดิต ทุกคนคือคนสำคัญ